สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King Motor ช่องที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด รถความเร็วสูงรถถังยุคอนาคตและเทคโนโลยีสุดล้ำจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับยานยนต์ความเร็วเหนือขีดจำกัดจากประเทศไทยกับนวัตกรรมปี สองพันยี่สิบหก ที่มีชื่อว่า Very Allah All Speed Pair Thailand นี่คือหนึ่งในโปรเจกต์ที่สร้างความตื่นตาให้กับวงการยานยนต์ทั้งในและต่างประเทศ เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงรถแต่คือการผสมผสานของเทคโนโลยีทางทหาร วิศวกรรมความเร็วและการออกแบบระดับอนาคต ตัวรถ Very Allah All Speed Pair Thailand ปี สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบด้วยแนวคิดที่เรียกว่า Hypermotion System ซึ่งเป็นระบบควบคุมการเคลื่อนไหวความเร็วสูงแบบหลายแกน ทำให้สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาไม่ถึง ห้า วินาที ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ Hybrid Jet Core Engine ผสมผสานพลังงานจากเทอร์ไบน์แก๊สและระบบแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งทำงานร่วมกันอย่างลงตัวเพื่อให้ประสิทธิภาพสูงสุดในทุกสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นถนนสนามรบหรือแม้แต่การลอยตัวกลางอากาศ ตัวถังภายนอกผลิตจากโลหะคาร์บอนผสมไทเทเนียมรุ่นใหม่ที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงกว่ารถถังมาตรฐานถึง สาม เท่า พื้นผิวของตัวรถถูกเคลือบด้วยวัสดุสะท้อนพลังงานความร้อนซึ่งสามารถป้องกันอุณหภูมิสูงได้มากกว่า สองพัน องศาเซลเซียส และยังลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ได้ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับระบบ Active Cooling Vent ที่สามารถปรับอุณหภูมิของเครื่องยนต์แบบเรียลไทม์ตามความร้อนที่เกิดขึ้นระหว่างการขับเคลื่อน ดีไซน์ด้านหน้าได้รับแรงบันดาลใจจากการออกแบบของเครื่องบินรบรุ่นใหม่ ผสมกับแนวคิดของรถซูเปอร์คาร์ทำให้รูปทรงของ Very Allah All Speed Pair Thailand ดูโฉบเฉี่ยวดุดันและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไฟหน้าเป็นระบบเลเซอร์ที่สามารถปรับองศาการส่องสว่างอัตโนมัติ ส่วนระบบเซ็นเซอร์รอบคันใช้เทคโนโลยี LiDAR สามร้อยหกสิบ องศาทำให้สามารถตรวจจับสิ่งกีดขวางได้แม่นยำแม้ในสภาพอากาศเลวร้าย หากพูดถึงภายในห้องโดยสารต้องบอกว่าเป็นการยกระดับเทคโนโลยีแบบเต็มขั้น ภายในตกแต่งด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์แท้ พร้อมแสงไฟเลดปรับได้หลายโทนระบบควบคุมเป็นแบบ Holographic Touch Interface ที่ไม่ต้องสัมผัสเพียงแค่ใช้ท่าทางหรือคำสั่งเสียง ก็สามารถควบคุมระบบต่างๆได้ทันทีหน้าจอหลักขนาด ยี่สิบ นิ้วแบบโค้งรองรับข้อมูลความเร็ว พลังงานและสภาพภูมิประเทศแบบสามมิติทำให้ผู้ขับรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องนักบินของยานอวกาศ ด้านความปลอดภัยของ Very Allah All Speed Pair Thailand ถือว่าอยู่ในระดับสูงสุดของปี สองพันยี่สิบหก เพราะระบบ Smart Shield Armor สามารถปรับรูปแบบเกราะตามแรงกระแทกได้แบบอัตโนมัติ เมื่อเกิดแรงปะทะหรือการโจมตีเกราะจะเปลี่ยนโครงสร้างให้ซับแรงกระแทกและฟื้นคืนรูปได้ภายในไม่กี่วินาที พร้อมทั้งมีระบบ Emergency Flight Mode ที่สามารถยกตัวรถขึ้นจากพื้นชั่วคราวเพื่อหลีกเลี่ยงการชนหรือระเบิดจากด้านล่างได้อย่างน่าทึ่ง ด้านพลังงานนั้น Very Allah All Speed Pair Thailand ใช้ระบบพลังงานแบบ Multi Fusion Cell ที่ผสานพลังงานจากแม่เหล็กและนาโนเซลล์ทำให้วิ่งได้ระยะทางกว่า สองพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ระบบนี้ยังสามารถชาร์จตัวเองได้บางส่วนเมื่ออยู่ในสภาวะลอยตัวหรือใช้พลังงานจนจากกลมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเดินทางในระยะไกล ระบบเบรกเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ไม่ธรรมดา ใช้เทคโนโลยี Magneto Dynamic Braking ที่สามารถลดความเร็วจาก สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงลงสู่ศูนย์ได้ภายในเวลาเพียง สาม วินาที โดยไม่เกิดแรงสะเทือนภายในห้องโดยสาร ซึ่งถือว่าเป็นสถิติใหม่ในโลกยานยนต์ความเร็วสูง ในส่วนของโหมดการขับขี่ Very Allah All Speed Pair Thailand มาพร้อม ห้า โหมดหลักได้แก่ Street Mode Battle Mode Hover Mode Air Mode และ Stealth Mode โดยแต่ละโหมดจะเปลี่ยนระบบควบคุมและเสียงเครื่องยนต์ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ตัวอย่างเช่นในโหมด